สวัสดีครับก็มาดูแบตรุ่นนี้ตัวนี้เป็นแบตของ FB ในตระกูล S-Series อันนี้เป็นรุ่นเล็กสุดของแบตเตอรี่ FB นะครับสำหรับรถยนต์มาดูกันรุ่นนี้ก็คือโมเดลก็คือ S500L หรือโคสากล 46B19L นะครับตัวนี้เป็นแบต Maintenance Free หรือ MF ก็คือไม่ต้องเติมน้ำกันตลอดอายุการใช้งานนะครับแต่ถ้าเกิดรถที่วิ่งเยอะๆเนี่ยก็เปิดเติมได้นะครับตัวนี้สามารถเปิดเติมด้วยดึงสติกเกอร์เทป ออกนะครับก็จะเจอจุเติมนะครับมี6กรูเติมใช้เหรียญขันในการเติมนะครับรุ่นนี้มีตามแมวนะครับตามแมวดูสถานะไฟอ่อนไฟเต็มตัวนี้ทําเฉพาะคู่แอลคู่แอลก็คือบวกจะอยู่ด้านนี้นะครับลบจะอยู่ด้านนี้อ่ารุ่นนี้ใช้สําหรับรถเก่งเล็กนะครับตั้งแต่1 4 0 0งีีถึงพันหซีซีมาดูสเปคเจ้ารุ่นนี้นะครับอ่านี้จะเป็นรุ่น S500 L 46 b 19 l 12โวลต์35แอมป์ฮาซีเรียแจ้งมา370ซีเรียแต่ซีเรียวัดจริงเนี่ยส่วนใหญ่จะเดิน400นะครับสินค้ารับประกัน1ปีรุ่นนี้มีขนาดความกว้างค,คือ125มิมความยาว189ม mm, ิมความสูงจากฐานถึงพุ่227ม mm, ิมน้ำหนัก10กิโลกรัมนะครับอันนี้เหมาะสำหรับรถ Honda Jazz Honda City Honda BRV แล้วก็พวก City Hybrid รุ่นใหม่ๆ SRV Hybrid รุ่นใหม่ๆก็ใช้รุ่นนี้เหมือนกัน ในแล้วก็ใช้ใน Mitsubishi m i l a ดแ t ท a านแล้วก็ e x p a n d e r นะครับใน Suzuki s e ซ t c e l ิ r i o e r t i g a แล้วก็ใน Toyota v i o อแล้วก็ Avanza ก็ใช้ได้นะครับาตามท้องตลาดทั่วๆไปซีเดย์ไม่ค่อยสูงนะครับเฉลีย่ยอยู่ประมาณ280ซีเด์ถึง350ซีเด์แต่เจ้ารุ่นนี้เนี่ยของ m b เนี่ยค่าซีเด์เกิน400นะครับ ยิ่ง c A ยิ่งสูงเนี่ยก็ยิ่งใช้ได้ทนนะครับเดี๋ยวลองลองมาวัดค่า c <oughs> A ของแบตรุ่นนี้จะใช้เครื่องวัดตัวนี้นะครับโอเครุ่นนี้ตั้ง370 CDA นะครับตั้งตามที่โรงงานแจ้งมาตั้งเสร็จกด Enter เพื่อ test ตัวนี้วัดได้12.6โอน418 CDA ความต้านทาน6.69ม oh ิลลิโอห์ก็ถือว่า CDA ค่อนข้างสูงนะครับในแบตไซเล็กตัวนี้ครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นเป็นของ FP นะครับในตระกูล s Series โค้ดร,รุ่นก็คือ S500L โคตรสากล 46B 19L นะครับตัวนี้ก็เหมาะมากสำหรับพวกรถเก่งเล็กหรือพวกเรือแข็งก็ใช้ได้นะครับสำหรับเจ้ารุ่นนี้ น้ำหนักโอเคนะครับประมาณ10กิโล